คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน กับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง ปลาไม่หมดแล้ว เพราะเธอทอดทิ้ง สุดท้ายยังสิงติงลิงติงลิงติงลิงจึบจึบจึบ
มาคนจริงเลยนะครับ แม่ ว่าดูเห็นตอนไหนไม่ทันไม่เห็นนะติดต่อทำหลายทีเออปีเลยนะครับวันนี้เปิดเอ่ออะไรนะชื่อเพลงมันอาจจะไม่เข้ากับเอ่อเนื้อหาหรอกแต่อยากจะได้ความคิดเธอไปนะ แต่ใครให้ฉันรัก อยากได้คำนี้ส่งให้เธอครับ นะครับนะเออบรรลัยเลยแหละคนแบบนี้ถ้าไปบวชนะครับนะรับรองว่า ไม่ได้เกิดเอ่อไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมีแต่เกิดโทษนะครับเพราะว่ามันจะสร้างมลภาวะให้กับในวัดในวาด้วย นะครับนะคนตกทางสังคมนี่น่ากังวลเลย ใช่ครับพี่ใช่อันนี้เห็นด้วย นะครับที่มีการนะครับนะจะมีงานมาไหมหรือว่าจะการหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวนะครับเอ่อยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวนะเพราะว่าคนที่ Phiyanuch เนี่ยท่านทำแต่ประโยชน์แล้วก็ความดีนะครับนะเดี๋ยวมาฟังเสียงเจ๊กันหน่อยดีไหมในขี้ฟังแล้วเอามาความ ตีมาอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบแต่อย่างใดไหมเดี๋ยวจะเล่าความเป็นมาแล้วก็ความความเป็นมาเนี่ยเล่าได้แต่ความเป็นไปยังไม่รู้นะครับ โดนอะไรฮะโดนบางยุบไหมคะพี่ดาวบอกนะครับนะ อาจจะเป็นไบโพล่านะครับนะ